สวัสดีค่ะพี่น้องเจอกับยายเทพอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมา ดูว่ายายเทพจะปลูกอะไรอีกเนาะก็เป็นภาชนะที่เหลือใช้เนาะค่ะแกลลอนน้ำตั้งแต่คราวที่แล้วเนาะที่ยายเทพปลูกแล้วก็ รื้อออกแล้วนะคะก็ เก็บดินเก็บดินแล้วก็เก็บ กระถางไว้เหมือนกันนะคะแกลลอนน้ำเก่า เคยปลูกไปแล้วนะคะก็ได้ผลดีเนาะค่ะทีนี้ก็จะมาปลูกใหม่เนาะจ้ะ ปลูกใหม่ ฝาเขาหายไปเนาะค่ะฝาเขาหายไปไม่รู้หล่นไปไหนตั้งแต่ตอนที่ เปลี่ยนดินเปลี่ยน ตอนนั้นน่าจะปลูก กระเจียวเนาะค่ะคราวที่แล้วเนาะ ทีนี้มันหายไปยายเทพไม่ได้เก็บหรือว่ายังไงนี่แหละงงตัวเองเหมือนกันเนาะค่ะก็เลย ต้องใช้ใบไม้รองก้นก่อนเนาะจ้ะ ใช้ใบไม้รองก้นก่อนให้สีหนาหน่อยเนาะให้สีหนาเติบเนาะค่ะ ค่ะก็ ใส่ใส่ไปเนาะใบไม้ก็ปลิวมาตามธรรมชาติเนาะค่ะไม่ได้ไปเอาที่ไหน <laughs> เขาปลิวมาก็เออมันรกก็เก็บไว้เนาะค่ะเก็บ เมาะแม่ๆอยู่นี่แหละเนาะค่ะ เมื่อคืนหรือวันก่อนลมแรงมากเลยเนาะค่ะมันก็ปลิวมาเนาะ เราก็เก็บเอาไว้ ดีกว่าจะให้ปลิวว่อนหรือว่าเกะกะเนาะค่ะก็เก็บเก็บเอาไว้ก็เป็นประโยชน์เนาะจ้ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ เปลือกมะพร้าวเนาะค่ะเปลือกมะพร้าวยายเทพก็แช่น้ำไปแล้วเนาะ ก็ มีไม่เยอะค่ะมีเท่านี้แหละก็จะค่อยๆทำไปเนาะค่ะปลูกพอได้ อ่าได้ชื่นชมนะคะได้ชื่นชมได้กินด้วยเนาะจ้ะ ใช้เวลาว่างเนาะค่ะใช้เวลาว่าง อ่าออกมาอยู่กับสวนน้อยๆพอเพลินๆเนาะค่ะ ค่ะ ดินเราก็มีจำนวนจำกัดเนาะค่ะเราก็จะใช้ ตัวช่วยก็เปลือกมะพร้าวเอ่ยใบไม้เอ่ยเนาะค่ะ พอให้ได้ ปลูกเนาะ ค่ะ ถ้าอยู่บ้านนอกเรานี่โอ้คงจะสนุกปลูกเนาะจ้ะแต่นี้มันอยู่ ทางนี้ก็ จะไม่สะดวกเท่าไหร่เนาะค่ะ ปลูกบ้างเล็กๆน้อยๆพอได้ชื่นชมบางทีไม่มีอะไรเลยมันก็แดดกับปูนเนาะ อ่าพอปลูกไว้เล็กๆน้อยๆก็พอได้เห็นสีเขียวหน่อย ก็จะได้คลายร้อนไปด้วยเนาะจ้ะ ค่ะก็ใส่ดินให้ได้พอประมาณเนาะ ค่ะ ก็เป็นดินที่ อ่า ได้มาใหม่เนาะค่ะ ก็เอามาตากให้เขาระบายความร้อนความอบเขาออกก่อนเนาะค่ะ ก็ค่อยเอามาทำมาปลูกใส่กระถางเนาะค่ะ ทีนี้ได้ดินพอสมควรแล้ว ยายเทพก็จะมาเอาต้นพริกเนาะค่ะ ต้นกล้าพริกวันก่อนที่ยายเทพแยกออกมาเนาะ ภาชนะอะไรก็ได้ที่หยิบได้หรือว่าที่มีอยู่เนาะค่ะ ก็เป็นถาดขนมเนาะค่ะ ถาดขนมยายเทพก็เอามาเจาะรูนะคะ ตัดให้เป็นรูแล้วก็เอาใส่ดินเล็กน้อยก็เอามาแยกออกมาก่อนเนาะค่ะ เพราะว่าถ้าเขาเบียดกันรากเขาก็จะนู่นนี่นั่นเนาะค่ะ ยายเทพก็เลยต้องทำด้วยวิธีนี้เนาะค่ะ ปลูก อ่า พอได้ชื่นชมนะจ๊ะพี่น้อง ต้นเล็กๆก็อ่าแถมเขาลงไปอีกเนาะค่ะ ก็จะได้ ได้กระถางใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเนาะค่ะ ก็กำลังออกใบแล้วเนาะค่ะ ออกใบ ได้กำลังโตค่ะ อากาศก็จะเหมือนฝนจะตกนะคะ เหมือนฝนจะตกค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน เปลี่ยนให้เขาได้กระถางใหญ่ขึ้นนะคะ เขากำลังจะโต ก็แยกให้เขาออกมาอยู่ที่กระถางก่อนเนาะค่ะ อันนี้ก็ด้วยเนาะ อันนี้ก็เป็นกระถางเก่าเหมือนกันเนาะค่ะ เขาไม่ค่อยได้ใช้งานก็เอาออกมาใช้งานซะเนาะค่ะ ก็จะมีใบไม้ มี อ่า เปลือกมะพร้าวด้วยนะคะ เอาผสมกัน เอาช่วยกัน ค่ะ ใต้ตั้งกล้องก็จะเห็นไม่ชัดเท่าไหร่เนาะ <laughs> เพราะว่าแสงแดดบางทีก็จ้าออกมาแล้วมองไม่เห็นเนาะ <laughs> ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แดดแรงนะคะ แดดแรงต้องรีบทำ แดดแรงบางทีบางครั้งหน้าจอนี่มองไม่รู้เรื่องเลยเนาะค่ะ ตรงตอนไหนว่างก็ทำนะคะ ถ้าตอนไหนไม่ว่างก็ไม่ได้ออกมา เขาจะเละอยู่ยังไงก็เละอยู่อย่างนั้นเนาะค่ะ ก็ต้องรอจังหวะหรือว่ารอเวลาที่เราพอจะออกมาทำได้เนาะค่ะ ก็ใส่ใบไม้ลงไปแล้วก็ตามด้วยกะลามะพร้าว เปลือกมะพร้าวเนาะค่ะ ก็ตามด้วยดินตากเอาไว้หลายวันแล้วว่าจะทำวันไหนก็ผัดวันประกันพรุ่งเนาะค่ะ วันนั้นแล้วก็วันนี้วันนี้แล้วก็วันนั้นอยู่นั่นแหละ แต่วันนี้ก็ ฝนตกด้วยนะคะฝนตกทั้งคืนเลย ชุ่มฉ่ำนะคะก็ เลยจะต้องเคลียร์ดินออกจากพื้นที่นะคะออกจาก ถุงปุ๋ยนะคะที่จะเทพ ทำรองตากดินไว้เนาะ ค่ะก็มีประโยชน์นะคะแทนที่จะทิ้งไปเลยยายเทพก็ไม่ทิ้งก็เอามา ใช้งานก่อนเนาะค่ะอันนี้ก็คือถ้วยไอติมนะคะถ้วยไอติมที่ยายเทพทำวันก่อนเนาะที่เอามา แยกต้นพริกก็จะบีบๆกดๆหน่อยเนาะค่ะเขาจะได้ออกมาง่ายๆนี่ค่ะ เขาก็จะแฉะๆหน่อยเนาะจ้ะ เพราะว่า รูเขาน่าจะตันค่ะเวลารดเขาก็จะขังเนาะค่ะ เราก็มาย้ายลงกระถาง เพราะว่า เขาเป็นกระดาษด้วยเนาะเขาก็จะอาจจะโดนน้ำโดนอะไรเขาก็จะมาอุดตันเนาะค่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะกระถางนี้ก็ ใช้ต้นเดียวนะคะ <coughs> ก็กลบดินลงไปนะคะกลบดินลงไปให้ เยอะหน่อยเนาะค่ะ ค่ะก็ให้เขาพอประมาณเนาะค่ะให้ เดี๋ยวเรารดน้ำเดี๋ยวเขาก็จะยุบลงไปอีกเนาะค่ะ กำลังได้ใบเนาะจ้ะพี่น้อง ค่ะหลังจากนั้นเราก็รดน้ำเนาะค่ะรดเบาๆ พอให้ชุ่มฉ่ำ ค่ะ เราก็จัดระเบียบเขาสักเล็กน้อยเนาะค่ะจัดระเบียบเขานิดนึงบางทีบางครั้งเรารดเสร็จ ต้นเขาต้นเขาก็จะ เอ็นเอียงหรือผิดรูปผิดร่างไปเนาะค่ะก็จะประมาณนี้นะคะขอบคุณทุกคนทุกท่านที่แวะเข้ามาส่งกำลังใจนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ